ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe Channel YouTube นะครับ Pz TV แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้เราจะมาทดสอบเทน่าปะทะ กัปตันบัฟ144อยู่ในมือผมนะตอนนี้นะครับ เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV ช่อง YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe Channel YouTube นะครับ Pz TV แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับบั้งไฟมาอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทดสอบเทน่าปะทะกัปตันบัฟ144อยู่ในมือผมนะตอนนี้นะครับ นี่ อนุภาพมันก็จะ144นะครับแล้วก็เราจะมาอ่านคำเตือนของมันก่อนนะครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยสินค้าชื่อก้านขีดทำไมมันชื่อก้านขีดได้วะแล้วก็ นำเข้าโดยบริษัทเคดูเทไฟเวิร์สจำกัด ผลิตจากประเทศ Made in China โอ้ผลิตจากจีนไว้ของจีนนี่วะ วิธีใช้ ขีดที่ด้าม ที่ด้านข้างแล้วโยนลงพื้น โอ้ยเราลืมเอาไฟแช็กมาด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ใช้อันตรงนี้ก็ได้นะครับผมมันจะมี ที่ไว้เอาไว้ขีดอยู่นะครับท่านผู้ชม คำเตือนอันตรายถึง พิการหากใช้ไม่ถูกวิธีหรือคึกคะนองถ้าคุณจุดไม่ถูกวิธีแล้วก็เล่นไม่ระมัดระวังคุณอาจได้แจกเข้าก็ได้ท่านผู้ชม อาจได้ จองวัดได้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นไม่ระมัดระวังก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ป่ะเราก็จะไปลองจุดกันเลยนะตอนนี้รถผมก็อยู่ด้านหลังผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นู่น รถผมก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็จะเอา กัปตัน144กัปตันบ๊อบเนี่ยไปจุดใส่ท่อเทน่ากันนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้เอา รถข้ามไปทางโน้นนะครับเมื่อกี้ผมเสียวมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหทางขาดนะท่านผู้ชม มันก็จะมีแป้นไม้อันหนึ่งนะครับที่เอาไว้กาดเอาไว้เดินได้นะครับท่านผู้ชมแต่ดันจังไรเอารถข้ามไปโถเวนตะไลครับท่านผู้ชม ป่ะเราไปลองกันเลยครับท่านผู้ชม เราจะจุดใส่อะไรดีนะ อ๋อจะจุดใส่ท่อดีกว่าครับปลายท่อวันนี้ก็ จะได้เห็น เทน่ายิงท่อนะครับผมจะเป็นยังไงไปลองกันเลยครับ นี่นะครับกัปตันบาส144นะครับท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมเทน่ายิงท่อโอ้โหสุดจัดเทน่ายิงท่อ <laughs> ไหนไปลองอันอีกสักอันหนึ่งนะครับผมจะเป็นอย่างไร นี่นะครับผม เทน่ายิงท่อนะครับท่านผู้ชม เทน่ายิงท่อของคันแรกของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมทำไปได้นะเรา เย็ดดู ทำได้ไงวะ เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกชัดๆนะครับท่านผู้ชมอีกสักดอกนะครับ ก็ได้เปลี่ยนทิศทางใหม่นะครับเมื่อกี้มันจะวัดแสงนิดหนึ่งนะครับมาลองอีกสักบ้างนะครับผมอีกสักก้านนะครับเดี๋ยวก็จะเอาอีกขนาดหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้มาลองนะครับ มันจะมี2ขนาดนะครับคือผมได้มากับเพื่อนนะครับผมไม่ได้เป็นคนซื้อ อุ้ยขาดสัมหามึงเลย อุ้ย กองไว้ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวกล่องมันแตกครับ เดี๋ยวเอาแค่ไม้ขีดมันมา โอ้ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมจะยัดไม่ต้องยัดเข้าลึกนะครับเสียงมันอาจจะไม่ค่อยดังครับจะเอาแค่ตื้นๆครับ อุ้ย อันนี้ดังนะครับอันนี้ดังมาก เดี๋ยวลองอีกสักก้านนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกขนาดหนึ่งมาให้ดู โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้โห ทำไปได้วะไอ Pz เอ้ย โอ้โหอานุภาพก็จะร้ายแรงมากครับผมเดี๋ยวให้ดูปากท่อนะครับเป็นยังไง เดี๋ยวจะลอง ยันมอเตอร์ไซค์ดูครับ จะลองสตาร์ทดูจะเป็นยังไง มีควันลอยออกมาด้วยครับ <laughs> มีควันลอย สุดยอด เชดเดอร์ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยโอ้ให้ตายสิเดี๋ยวผมจะไปเอาอีกขนาดหนึ่งนะครับที่ใหญ่กว่าอันนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่า มันจะดังขนาดไหนนะครับ เอาละครับอันนี้คือขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมคือแบบว่ามากับตันอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันจะใหญ่กว่าอันที่ผมจุดไปเมื่อกี้หลายเท่าแล้วครับ เนี่ย อันนี้คืออันที่จุดไปเมื่อกี้อันนี้คือผมเอามาเมื่อกี้หนึ่งเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะอานุภาพร้ายแรงสักแค่ไหนมันจะยิงท่อดังสักแค่ไหนนะครับ นี่อยากเห็นอยากฟังแล้วใช่ไหมล่ะ ไปเลยครับท่านผู้ชม ว้าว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  ดังกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ลองอีกสักอันนะครับ จะลองยัดเข้าไปลึกๆกว่าเดิมนะครับ อันนี้ โอ้โห สุดยอดมากครับผมโอ้โหสนุกมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเอาอีกอันหนึ่งนะครับ โคตรสนุกเลย โคตรสนุกเลยครับ ไม่ติดวะ โอ้ยน่าจะใช้ไฟแช็ก แต่ลืมไฟแช็กนะ เดี๋ยวเปิดดูใต้เบาะก่อนมีไฟแช็ก มีไฟแช็กหรือเปล่าใต้เบาะเนี่ย ไม่มีไม่มี อู้เดี๋ยว ขออนุญาตไปเอาไฟแช็กก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ไฟแช็กมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่คือไฟแช็กของเรานะครับแต่ไฟแช็กอันนี้ก็มันจุดไม่ติดแต่ว่ามีก๊าซอยู่นะครับ คือไอตัวที่เร่งแก๊สนะมันพังไม่รู้เป็นอะไรสงสัยมันละลายนะครับเลยติดแบบนี้ ก็เลยเร่งแก๊สไม่ได้นะครับ และตัวนี้มันมีก๊าซเต็มเลยครับ แต่หินหมดนะครับแต่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แบบนี้นะ ไหนล่ะ ไม่ติดอ่ะเดี๋ยว นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาค้างไว้ซะก่อนนะครับท่านผู้ชม ค่อยจุด ครั้งนี้เอา2นะครับผมจะใส่สัก2อันนะครับผม ไม่2ก็3ไม่3ก็4อันนะครับผม นี่ ใส่4ครับ ระวังมันตกเข้าในนะ ใส่3ใส่4ไปเลย นี่ จากนั้นก็อร่อย โอ้สงสารเทน่ายังไงก็ไม่รู้ครับผู้ชม ทำไปได้ นี่ เดี๋ยวจะให้มันติดเองกันครับ ถ้าชนวนมันติดเดี๋ยวก็ไส้ไฟมันก็จะลามหากันเองบางทีอาจจะไม่ครบทุกอันนะครับ เอาพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วจุดเลยครับ เอา ติดอันเดียว อุ้ย ติดอันเดียวติดอันเดียว อุ้ย คิ้วคิ้ว อุ้ย ดินปืนมันออกเลยครับ ครั้งนี้ผมก็จะลองมาจุดใส่กับจานเบรกกันนะครับผู้ชม คือผมจะติดไว้สักที่หนึ่งที่หนึ่งนะครับตรงรูจานเบรกนะครับ นี่เราลองเอาใส่ดูนะครับผม โอ้ พอดีเลยครับพอดีเลย แก้วแก้วแก้ว จุดด้วยครับท่านผู้ชม สักอันหนึ่งก่อนนะครับ ว้าว ดูร่องรอยครับผมไม่สะทกสะท้านเลยครับ คือจานนี้มันแข็งมากไม่มีทางที่จะทำลายมันได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกลูกแล้วนะครับเอาอีกแท่งหนึ่ง อุ้ย โอ้ดูชม นี่เศษมันแตกมาทางนี้ด้วยนะครับผม แม่เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนที่จุดกันบ้างครับจะใส่ตรงเสื้อสูบนะครับตรงเสื้อลมว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเอาอันใหญ่ใส่ครับรอบนี้ก็จะเป็น มาจุดใส่เสื้อสูบ Honda Nova Tena นะครับคุณผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรจะเอาตรงริมฝาสูบระหว่างเสื้อสูบดีไหมเอ่ย หรือเอาด้านบนนี่ดีกว่า เดี๋ยวมันเข้าไปในแล้ว นี่ละ มันก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะจุดเลยนะครับ ว้าว ดูนี่สิครับโอ้โห จุดใส่เสื้อสูบเป็นรอยด่างเลย สุดยอดครับท่านผู้ชมนะครับครั้งนี้ก็ผมก็จะลองจุดใส่ท่อปลายท่อแต่ว่าผมจะสตาร์ทรถไปด้วยสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็จุดใส่ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามชม โอ้ ได้วะแม่งได้วะนี่แหละยิงท่อของแท้เทน่า110 ซีซียิงท่อคันแรกในประเทศไทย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  <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะได้ขนาดนั้นโอ้โหสุดยอด แต่ว่าเครื่องมันก็เดินเบาปกตินะครับไม่ส่งผลต่อเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV กันด้วยนะครับผมก็ อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนก็ได้กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไม่กดคุณจะได้แจกข้าว บ๊ายบาย